สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งChannel ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปพิเศษที่ครูโด่งจะนำมาลงในเฉพาะช่องครูโด่งChannel เท่านั้น ยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องครูโด่งChannel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจโดยเฉพาะครูโด่งChannel ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ ให้กับเพื่อนๆจะเป็นการพูดคุยถึงเหรียญที่ระลึกแล้วก็แบ่งปันความรู้เรื่องธนบัตรรวมทั้งเหรียญที่มีความผิดปกติแล้วมีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนะครับ ครับผมก่อนอื่นยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ ครับผมสำหรับวันนี้ที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือเหรียญสองบาทนะครับซึ่งเหรียญสองบาทนั้นต้องยอมรับว่าถึงแม้จะไม่ได้รับความนิยมเป็นลำดับต้นๆแต่ก็มีเหรียญบางประเภทนะครับที่มีราคาสูงถึง สองพัน บาทสำหรับวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ มีราคาสูง ครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตสูงถึง สองร้อย เจ็ดสิบแปดล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อย เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งเป็นสีทอง นี่ครับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะพาเพื่อนๆมาดูเหรียญที่เป็นราคาสูงถึง สองพัน บาทก็คือเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตขยายให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆ นี่ครับ นี่คือเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อยู่ในมือนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองลองดูนะครับเผื่อมีลักษณะแบบนี้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ มาลองดูนะครับนี่คือเหรียญ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ครับสำหรับเหรียญด้านหลังก็จะเป็น วัดสระเกศนะครับซึ่งครูโด่งเคยพาเพื่อนๆไปเที่ยวไปชมมาแล้วนะครับในวัด เดี๋ยวมาลองดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งมีราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ นี่ นี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเหรียญทีนี้มาดูความผิดปกติที่อยู่ด้านหลังของเหรียญนะครับนี่คือเหรียญที่มีความผิดปกตินะครับเดี๋ยวขยายให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึง เนี่ยถ้าเห็นชัดๆนะครับ เหรียญนี้ จะเกิดการปั๊มซ้อนนะครับ ปั๊มซ้อนหรือว่าถ้าในวงการของโรงกระป๋องหรือว่าโรง ผลิต การปั๊มนะครับเขาจะเรียกว่าเกิดการแจมลักษณะนี้ก็เกิดการแจมนะครับ จะเห็นได้ชัดๆว่าลองสังเกตดูนะครับ จะมีจุดไข่ปลานี้ออกมาสองวงถึงสามวงอยู่ในเหรียญเลย เห็นไหมครับมีจุดไข่ปลาบริเวณตรงกลางด้วยนะครับจะเป็นรูปนูนออกมาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับนี่เกิดการปั๊มซ้อนปั๊มทับ นี่ เดี๋ยวลองดูขยับมาขึ้นมาด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่า พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าก็จะปั๊มซ้อนด้านหัวปั๊มลงซ้อน ลงบนด้านก้อยนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ลักษณะนี้มีราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับถามว่าแล้วเหรียญนี้ครูโด่งจะรู้ได้ไงว่าเป็นเหรียญจริงนะครับไม่ได้เกิดจากการทำขึ้นหรือว่าเกิดจากการนำอีกเหรียญหนึ่งมาประกบ เพื่อนๆลองลองดูนะครับเดี๋ยวครูโด่งจะขยับให้ดูอีกนิดนึง นี่เห็นไหมครับถ้าเป็นเหรียญที่ใช้ เหรียญสองเหรียญมาประกบแล้วตีเข้าหากันลักษณะความผิดปกติจะไม่นูนนะครับเออจะไม่ขอประทานโทษที จะไม่นูนขึ้นมานะครับจะยุบลงไปแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมครับเลขสอง ไหมครับเลขสองบริเวณเลขสองจะมีรอยนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่ครับแล้วก็บริเวณจุดไข่ปลาจะมีการปั๊มซ้อนแล้วนูนขึ้นมาทั้งสองวงเลยนะครับถ้าลักษณะนี้เกิดจาก error coin ของกระบวนการผลิตของโรงกษาปณ์นะครับ ลักษณะนี้เอาให้เพื่อนเห็นได้ชัดเลยถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ยุบลงก็โอกาสจากการตีมีสูงครับแต่ว่านี่เป็นลักษณะของการนูนนะครับนูนแล้วก็ลอยเด่นขึ้นมา เห็นไหมครับประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี่ครับถ้าเป็นลักษณะนี้ราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญลักษณะนี้ลองลองทักทายเข้ามานะครับราคาจะสูง นี่ครับ วันนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เลขห้าด้านหลังก็จะเป็นตัวอักษรนะครับนูนขึ้นมา ครับผมวันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ในกลุ่มนักสะสมมือใหม่ แล้วก็ที่เข้ามาดูครูโด่ง ในช่องครูโด่งChannel นะครับหวังว่าคลิปนี้พอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้าง ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ